มาเด้อจ้า มาห่อข้าวต้มมาห่อขนมหมกจ้าพี่น้อง ขนมหมกนะคะแซ่บๆอร่อยอร่อย อร่อยมากค่ะ สวย สวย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  ห่อกินแซ่บๆแหละพี่น้องห่อกินใส่ปากห่อน้ำ ตักบาตรน้ำเนาะพี่น้องเนาะจ้า กินเอง ทำกินเองจ้า ทำกินเองจ้าพี่น้องจ้า เอาไปตักบาตรด้วยจ้า มันโดนนานๆที่ปีละเทียสองเทียพี่น้องเอ้ย จ้าเฮาก็อยากเนาะต้องเฮ็ดกิน มีบุญมีโอกาสแล้วเฮาก็เฮ็ดกิน อืม มาเลยจ้ามาเลยจ้ามากินน้ำกันเด้อ จ้า มาเอาบุญน้ำกันเด้อค่ะเด้อ บุญข้าวสากนะคะบุญข้าวสากบุญข้าวสาก อัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ห่อขนมหมก ผู้ลางคนก็ห่อบ่เป็น จ้ะแม่ปองถนัดโพด สวยสวย สวยสวยแหลมแหลม คืองานไก่กระต้มผัด งานเฮ็ดได้เฮ็ดขนมหมกคืออยากขนมหมกไหมพี่น้องจ้ะ อยากขนมหมกจ้าก็ได้เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กันละลายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่าสิ นั่นอยู่ เดี๋ยวสิเอามาให้ห่ออีกมันรุ่นพอละ อันนี้เบิดกัน ใส่หลายๆพี่น้องใส่ อืม คลิปนี้ก็เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆที่คอยติดตามแม่สมปองมาโดยตลอดนะคะบ๊ายบายค่ะ